เชื่อว่าผู้ชายคนไทยเนี่ยคุณผู้ชมเกินครึ่งประเทศมีปัญหาใหญ่มากนั่นก็คือเรื่องของพุงนั่นเอง อยากจะลดพุง อยากมีซิกแพคโดยเฉพาะปีที่ผ่านมาเทรนด์มาแรงเหลือเกิน ตั้งแต่ผมทำ sixty day challenge มาปีกว่าเนี่ยเจอใครก็ตามทุกคนจะถามว่า พี่ทำยังไงให้มีซิกแพค แต่ในเช้าวันนี้เรามีน้องรักของเรานะครับ ซึ่งร่วมงานกันมาละหลายครั้งมาก แต่สิ่งที่น้องรักของผมไม่เคยบอกผมเลย ก็คือเขาเนี่ยแอบไปซุ่มฟิตหุ่นจนกระทั่งเราได้ติดตาม Instagram ของแมน การินเมื่อประมาณไม่กี่วันที่แล้ว ผมบอกให้คุณผู้ชมเลยนะครับว่าเราช็อก เราอ้าปากค้าง และเราก็อึ้งว่าคุณทำได้ยังไง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในช่วงระยะเวลาไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะครับ เราจะมาพูดคุยนะกับเจ้าของหุ่นบึกที่สุดใน Instagram ในเช้าวันนี้น้องของเรานะครับ คุณแมน การินอรุณสวัสดิ์ครับแมน
สวัสดีครับพี่วู้ดดี้ครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะครับนี่นี่นี่
อืม
นี่
เขินจังเลยพี่
มัน มัน <laughs> ปกติมาคุยเรื่องเลขเนาะ
จริงครับ
วันนี้มาคุยเรื่องกล้าม
จริง ๆ แล้วมานะครับ ต้องใส่สูทเต็มเลยปิดหมดเลยพี่วิจะไม่เคยเห็นเลยถูกป่ะครับพอมาวันนี้แบบโอ้ย
เอาใช่ใช่ เออ พี่พี่อึ้ง
วิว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 
มันไม่เราอึ้งเราอึ้งเพราะว่าครั้งแรกครั้งที่แล้วที่เจอกันก็ยังยังคลุมยังปิดอยู่อะนะแต่เดี๋ยวให้ดูภาพประกอบนิดนึงระหว่างคุย
อึ้งครับ ครับ ใช่ครับ
คุณผู้ชมจะได้รู้มันแซ่บจริงๆหุ่นมันเป๊ะจริงๆนะฮะจุดเริ่มต้นเลยดีกว่านะเราเรามักจะเห็นคุณกิน
อืม
นะเราเห็นสมัยก่อนเห็นกินเยอะมาก
เป็นความสุขของการแบบใช้ชีวิตเลยครับ
เออ
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ละครออน
ครับ
นะครับกับช่องสามคือเรื่องข้าบดินทร์ในเรื่องเนี่ยทุกคนเล่นเป็นเอ่อนักรบถอดเสื้อกันหล่อมาก
เออ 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 เออ
มีไอ้ผมคนนี้นี่แหละครับที่ต้องใส่เสื้อปิดตลอดเวลา
ที่ไม่ เออ
แล้วก็ออก on air มาปุ๊บในเรื่องชื่อว่าคุณชายช่วงครับ
ครับ
ทั้งประเทศครับเรียกผมว่าคุณชายช่วงช่วง
<laughs> เหมือนช้าง
ผมแบบเฮ้ยผม
เหมือนเออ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 หมีหมีหมี
หมีผมรับไม่ได้พอรับไม่ได้เสร็จปุ๊บถ้าเกิดจะอยากอยู่วงการบันเทิงต่อเนี่ยแบบนี้ไม่ไหวนะ
ครับ ครับ
ก็เริ่มเปลี่ยนตัวเองเริ่มคิด
ไอ้ไอ้ไอ้จุดเปลี่ยนผมว่าน่าสนใจเพราะเวลาผมถามแต่ละคนนะครับคุณผู้ชมคือมันจะมีจุดพีคและจุดเปลาะจุดเปลาะคือจุดที่แบบกูไม่เอาละ
อืม ครับ อ่า
เกิดอะไรขึ้น
คือสำหรับตัวผมเองเนี่ยอย่างเช่นเรื่องข้าวบดินเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยเริ่มรู้สึกอยากจะเปลี่ยน
ครับ
อย่างที่สองคือผมมาออกรายการพี่วู้ดดี้บ่อยมาก
ครับ
แล้วผมเห็นพี่วู้ดดี้เนี่ยมันสะท้อนที่ตัวผมแรงมากนะครับ
ครับ
ขนาดพี่เป็นคนที่ทำงานหนักมากพี่ทำงานทุกวัน
ครับ
เช้ายันเย็นทำไมพี่ถึงดูแลตัวเองรักตัวเองมากขนาดนี้
ครับ
และอย่างผมอย่างเงี้ยมันอ้วนตลอดเวลาทำไมผมไม่รักตัวเองเลยวะผมก็มานั่งถามตัวเอง
เออ เออ
เสร็จปุ๊บไม่ได้ละยังไงผมก็ต้องเป็นแบบพี่ถึงพี่ไม่ท้าผมผมไม่ทำให้พี่ดูแค่นั้นเอง้
โอ ย
จบถูกไหมครับ
ผมชอบตรงนี้ด้วยแหละ
แล้วก็แล้วก็เราก็เริ่มเปลี่ยนตัวเองเริ่มมาเรื่อยๆเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีการกินก่อนครับพี่ WOODY หลายๆอย่างเลย
ครับ ยังไงบ้างวิธีการกิน
แต่ก่อนชอบกินอะไรกินครับ
ครับ
กินเสร็จปุ๊บบางทีกินไม่เป็นเวลาครับไม่เชื่อว่าอาหารเช้าสำคัญ
อืม
ก็ไปกินหนักเย็น
นะอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดมากคนตื่นมาบอกว่ากาแฟแก้วเดียวเอาอยู่
อา ครับ จริงครับก็เริ่มไปหนักเย็นมั่งกินก่อนนอนมั่ง
ครับ
ไม่ได้ครับพี่ WOODY เราอยากกินอะไรปุ๊บเนี่ยเช้าสำคัญมากกินเช้าให้เต็มที่กลางวันให้แน่น
ครับ
นะครับแล้วเย็นเนี่ยพยายามลดแป้งลดอะไรให้มันน้อยลง
ที่แมนการินเนี่ยพูดเนี่ยถือว่าเป็น
อืม
สูตรสำคัญสูตรลับจริงๆของคนที่ลดน้ำหนักคุณผู้ชมหันมาเปลี่ยนทัศนคติข้าวเช้าคุณต้องกินอัดให้เต็มที่เที่ยงก็กินประมาณหนึ่งแล้วเย็นก็ค่อยไปลดโดยเฉพาะกับแป้งนี่ตัดไปได้เลยนะครับทั้งหมดนี้ใช้เวลาไม่ถึงห้าเดือนคุณผู้ชมนะครับแล้วก็จริงๆแล้วแมนก็ไม่ได้กินอาหารที่ยุคนี้เขาจะเรียกคำว่าคลีนเนาะหรือว่าอาหารเพื่อสุขภาพหรืออาหารที่ปราศจากน้ำมันของไม่ทอดตัดแป้งคือจริงๆแมนไม่ได้ขนาดนั้นถูกไหม
ใช่ครับ ครับผม ครับผม ไม่เลยครับพี่ WOODY เพราะว่ามันไม่ได้เป็นชีวิตผม
ครับ ครับ
ชีวิตผมยังรักการกินครับแต่แค่ว่าผมเลือกกิน
เออ สมมุติวันนี้กินพิซซ่าสองชิ้นจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
อา ครับอืม ก็กินพิซซ่าสองชิ้นเสร็จปุ๊บกฎของผมมีข้อเดียวครับ
ครับ
กินเท่าไหร่เอาออกเท่านั้นครับ
อ่า
ก็คือเรากินเสร็จปุ๊บเราไป cardio
ครับ
เราก็มองว่าเฮ้ยพิซซ่าเนี่ยมันน่าจะแบบเออต้อง cardio สักประมาณสองชั่วโมงนะครับต้องให้มันมีแบบเหงื่อมีอะไรหน่อยขณะเดียวกันเราก็ต้องมีการเล่นเป็น
เออ
weight training ด้วยเพื่อเป็นการสร้างกล้ามเนื้อเพราะว่าผมอยู่ในในตรงนี้อยู่
แต่บางคนคิดว่ากินพิซซ่านี่ออกกำลังกายแค่หนึ่งนาทีจบไง
เฮ้ยไม่จริงพี่มันไม่ใช่มันไม่ง่ายอย่างนั้นครับ
<laughs> พิซซ่าชิ้นหนึ่งเนี่ยผมบอกคุณผู้ชมเนี่ยมันต้องมี cardio หรือว่ามีการเผาผลาญร่างกายประมาณสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมง
ใช่ครับแล้วเราก็ต้องแบบว่าคำนวณให้เป็นครับอะอยากกินมากใช่ไหมไปกินตอนเช้าดิไปกินตอนเที่ยงดิเย็นไม่ต้องกินเย็นกินอย่างอื่นแต่ผมก็ไม่ได้เป็นพวกที่ต้องกินอกไก่หรืออะไรอย่างงี้นะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่อร่อย
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ เออ
แล้วผมก็รู้สึกว่าผมอะ จะไม่ค่อยอินกับอาหารแบบที่เขาจัดมาเป็นเซตแต่ถามว่าบแต่ละคนอาจจะมีเหตุผลแต่ผมเองเนี่ยผมไม่อยากถือหูหิ้วใส่กล่องแล้วไปกินกับแฟนผมอย่างเช่นผมนั่งกินกับแฟนอย่างเงี้ยฉันมีข้าวของฉันนะมีปิ่นโตแล้วฉันก็วาง
อืม ครับ <laughs> เออเออ
แล้วแฟนกินอร่อยแล้วผมกินอะไรอย่างงี้
ที่โนจริงๆแล้วจริงๆแล้วคุณไปร้านไหนก็ได้เพียงแต่ว่าคุณเลือกไง
เออ เราเลือกไง
ว่าคุณจะกินอะไรสมมติว่าอ่ะคุณไม่กินไก่นะอย่างอย่างผมเนี่ยปลาเผามีไหม
เออ ครับ
ใช่ไหมผมว่าเมนูลดน้ำหนักที่เจ๋งมากคืออะไรรู้ป่ะส้มตำไม่ใส่น้ำตาล
อืม
และพวกปลาย่าง
ครับใช่ครับ
แต่ปลาปลาดุกไขมันอาจจะเยอะหน่อยนะคุณผู้ชมแต่พวกปลาย่างหรือแม้กระทั่งเนื้อย่างอะไรเงี้ย
ครับ
โปรตีนคุณก็กินได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็เนี่ยผมก็ใช้วิธีการอย่างเงี้ยครับพี่ WOODY คือ
ครับ
เราไม่ได้แบบไปต้องมีอาหารปิ่นโตหรือมีอะไรอย่างงี้อยากแบบไปกับแฟนปุ๊บป้อนไอติมเรากินได้เหมือนกันแต่แค่เรารู้ว่าการกินของเราเนี่ยกินแล้วเราต้องไปเอาออก
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่ากินเข้าไปแล้วสะสมสะสมแล้วก็ไม่ได้ใช้งาน
อืม คุณผู้ชมครับขอบอกนิดนึงนะครับว่าภาพที่ทำให้เราอึ้งก็คือ
ครับ
six pack เรามีไหมเอ่ยนะขอขอดู six pack ของของแมนการินหน่อยดีกว่า ไอ้ six pack เนี่ยมันไม่ได้มาง่ายนะครับคุณผู้ชม มันดูเหมือนกับว่าแค่ ซิทอัพ ร้อยครั้งสองร้อยครั้งมันก็ขึ้นทันที มันไม่ใช่เลยมันไม่ง่ายใช่ไหมแมน
ไม่ง่ายครับ
เล่าให้ฟังซิว่าซิกแพคคุณคุณสร้างยังไง
ผมเหรอครับผมวิธีของผมเนี่ยผมเป็นคนอ้วนครับ
ครับ
ผมเนี่ยไม่เห็นซิกแพคของผมผมเชื่อว่าทุกคนมีซิกแพคอยู่เป็นของตัวเองอยู่แล้วถ้าเราผอมและไม่มีไขมัน
ครับ ครับ ครับ
แต่ผมเนี่ยมันอ้วนไขมันมันเยอะ
อืม
หน้าที่ของผมมีอยู่สองอย่างครับเพื่อไม่ให้เหนื่อยครับอย่างแรกลด ไขมันก็คือ cardio อย่างที่สองคือเพิ่มกล้ามเนื้อเข้าไปก็คือเรื่องของ
ครับ
weight training เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำอย่างเงี้ยควบคู่กันทุกวัน
ครับ ครับ
ผมซิทอัพรวมๆแล้วต่อวันไม่ต่ำกว่าพันห้าร้อยครับ
ครับ
แล้วผมเคยเล่นอยู่ท่าหนึ่งแล้วอยู่ดีเล่นไปเล่นไปแล้วหลับครับ
<laughs> ยังไงวะยังไง
คือกล้ามเนื้อมัน automatic ไปอะครับ
เฮ้ยซิทอัพจนหลับท่าไหน
ก็คือแบบสมมุติผมเล่นธรรมดาแบบแล้วผมก็ซิทอัพซิทอัพใช่ไหมครับแล้วผมก็แบบเล่นท่านี้เดือนหนึ่งจนแบบ
อ่าอ่า
มันเป็นท่าที่ ชิลมากอะผมเล่นพันหนึ่งผมยังไม่ไม่เจ็บท้องเลยครับ
อืม เออเออ
แล้วผมก็เล่นไปเล่นไปแล้วผมคุยกับคุณแม่อยู่อยู่ดี
ครับ
ผมก็ขาดตอนเหมือนตัดแม่ไปแล้วได้ยินเสียงแม่ได้ยินเสียงเหมือนผมกรน แล้วผมก็ยังแบบอยู่ตัวอยู่อย่างเงี้ยครับนึกออกไหมครับแม่ก็มาสะกิดผมแบบเฮ้ยหรือว่าผมจะต้องมีการพัฒนา ไปเล่นกล้ามเนื้อเส้นอื่นตรงไหน
พี่ว่าพี่ว่ากล้ามเนื้อนั้นชินละ
ครับแล้วก็ต้องไปสร้างตรงอื่นใช่ไหมครับ
มันมีมันมีส่วนบนส่วนกลางส่วนล่าง
อ่า
และเกิดว่าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคุณซิทอัพอยู่ท่าเดียวประจำเนี่ย
ครับ ครับ
คุณก็จะได้กล้ามท้องชั้นบนแต่ชั้นกลางและล่างเนี่ยมันจะไม่มีวันขึ้นดังนั้นมันจะต้องมีการสับเปลี่ยนกันไปแต่ผมไม่เคยเจอใครซิทอัพแล้วกรนคุณเป็นคนแรกครับ
อ่า ใช่ครับ ก็เลยรู้สึกว่าต้องหาท่าแปลกๆท่าใหม่ๆให้กล้ามเนื้อมันไม่เคยชินแล้วมันจะได้ตื่นเต้น
การซิทอัพทุกวันสำคัญมากแต่สำคัญยิ่งกว่าก็คือการเอาไขมันชั้นใต้ผิวหนังตรงท้องขจัดออกไป
ครับ
ผมบอกคุณผู้ชมหลายครั้งแล้วว่าเทคนิคที่ดีที่สุดก็คือการ burn หรือว่าการเผาผลาญไขมันซึ่งมันมีหลากหลายวิธี
ครับ
คุณจะเตะบอลคุณจะเต้นแอโรบิกหรือคุณจะวิ่งได้แล้วแต่แต่เราจะแนะนำเสมอว่าการเดินการเดินอยู่กับที่หรือว่าเดินรอบบ้านเดินรอบสวน สี่สิบห้า นาทีอย่างต่ำมันเป็นการเผาผลาญที่ปลอดภัย
ครับ
ที่สุดคุณเลือกเอาได้เลยของคุณใช้วิธี burn ยังไง
ก็เดินบนลู่ครับ
นั่นแหละ
ปั่นจักรยานครับ
นั่นแหละเออ
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาจจะมีตีแบดบ้าง
คน คนบอกว่าเบื่อ คนอย่างคุณ
ครับ
คิดอะไรอยู่ระหว่างที่เดินหรือวิ่งหรือว่าปั่นจักรยาน สี่สิบห้า นาทีเพราะคุณผู้ชมบอกว่าแค่ห้านาทีกูเบื่อละ
ผมปั่นผมเดินบนลู่ผมดูข่าวดูหนังดูละครดูอะไรผมก็ไม่เห็นว่าผมจะเบื่อเลย
ครับ เออ
แล้วผมก็แค่มีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ
ครับ
ถ้าเกิดผมเบื่อวันนี้แล้วเมื่อไหร่ผมจะหุ่นแบบพี่
อืม
มันก็ไม่มีทางถูกไหมครับ
ครับ
มันก็ต้องหาวิธีการอาจถ้าเกิดรู้สึกว่าเบื่อมากก็หาแบบหูฟังมาฟังเปิดเพลงเดินตามจังหวะที่แบบให้มันมีความสนุกสนานมากขึ้น
ครับ พี่มีความรู้สึกนอกจากที่คุณจะโชว์โทษทีให้ความรู้เรื่องตัวเลขอนาคตคุณอาจจะเป็นเทรนเนอร์ได้เลยนะครับนี่
ครับ ครับ โอ้โหผมยังเด็กน้อยนักต้องขอคำปรึกษาพี่ครับ
ผมผมผมมีผมมีความรู้สึกว่าปีนี้แมนการินจะได้ค้นพบอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับตัวเองทั้งศาสตร์ของการเลียง burn และการฟิตหุ่น
โอ้โหขอบคุณครับพี่วู้ดดี้
ขอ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 เกริ่นบอกใบ้ไว้หน่อยนะผมอยากเห็นผมอยากเห็น
ครับผม ครับ
ตอนนี้มีนิตยสารหลายเล่มติดต่อเข้ามาให้ให้ลงปกแล้วด้วยพร้อมหรือยัง
ครับผม คือผมขออีกนิดนึงครับ
ครับ
นะครับ แต่ถามว่าความพร้อมเนี่ยผมอาจจะอยากให้มันมีความชัดเจนมากขึ้น ผมไม่ได้เป็นพันธุ์ประกวดครับผมเป็นพันธุ์สวยงามครับผมอยากให้มันดูแบบบิลลีนิดๆครับพี่ WOODY
ครับ ครับ <laughs> พันธุ์สวยงาม
ใช่ครับพันธุ์สวยงามครับ แล้วก็ขอเวลาอีกนิดนึง
แต่ไม่แน่นะ หลังจากนี้อาจจะเข้าพันธุ์ประกวดก็ได้
ก็เดี๋ยวให้พี่วู้ดดี้เป็น
ไม่อะไรก็
ผมเห็นพี่วู้ดดี้อยู่ ผมก็ <laughs> จะตามพี่
ไม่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 อะไรอะไรก็ไม่แน่นอนในโลกนี้อะไรก็ไม่
ครับผม
ผมยังไม่คิดเลยว่าคุณจะมีวันนี้ คุณจะคุณจะหมั้นในเดือนมีนาคม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ และจะแต่งงานในเดือนสิงหาคม
ก็ประมาณไว้ครับ
นะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมได้เกริ่นให้กับคุณผู้ชมมาบ้างแล้วว่า ในเดือนพฤษภาคมมิถุนายน
ครับ
เราจะทำ sixty days แบบมหาชนคือทั้งประเทศ จะเป็นกำลังใจให้กันและกัน และผมเพิ่งทาบทามแมนก่อนเข้ารายการว่าสนใจไหม แมนจะเป็นแบบฉบับซูเปอร์แมนครับ ก็คือแมนจะเปลี่ยนร่างจากที่ฟิตอยู่แล้วเนี่ย ไปเป็นฟิตขั้นเทพภายในเวลา หกสิบ วัน นั้นก็จะถามแมนว่าแมนสนใจจะเข้าร่วม sixty days challenge ทีมของเรามีด้วยนะฮะ คือ best of me คือร่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดของฉันก่อนตาย
ครับ ครับ
พร้อมไหม
ผม พี่วู้ดดี้ไม่ท้าผมก็ทำอะครับขั้นแรกที่ผมเดินมาตรงนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าผมแบบผมอยากเป็นเหมือนพี่ใช่ป่ะครับ ผมแบบมีพี่เป็นไอดอล
ครับ
แล้ววันนี้พี่ชวนผมอะมันไม่มีทางที่ผมจะไม่ทำครับพี่
เออ
ขอบคุณมากครับพี่วู้ดดี้ที่แบบให้โอกาสผมจริงๆ
ติด คุณผู้ชมผมอยากให้คุณติดตามเฝ้าจับตามองดูให้ดีนะครับ
ครับ
แมนการินกับร่างใหม่ของเขาแค่ดูก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลาย ๆ คนแล้วเข้าไปดู Instagram at นะครับ man underscore
ครับผม
garin ถูกไหมฮะ man underscore garin แล้วก็ยังมีนี่ครับ
ใช่ครับ
เว็บเบอร์
ใช่ครับ scanber dot com ครับ ใครที่สามารถที่จะตรวจเบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือแม้แต่ทะเบียนรถบัตรประชาชนก็สามารถเช็คได้เลยฟรีครับ
S C
S C A N แล้วก็ B E R dot com ครับผม ใช่ครับแล้วตอนนี้ก็จะมีงานไป
scanber dot com
Go Inter ไปที่ประเทศจีนและฮ่องกงนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของการไปเปิดตลาดความเชื่อด้วยครับผม
ว้าว ขอบอกเลยนะว่าเวลาสุขภาพดีหุ่นดี
ครับ
อะไรมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับ คุณผู้ชมลองดูสิครับ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับแม่
ขอบคุณครับพี่วู้ดดี้ครับ
เจอกันอีกครั้งน้องรักนะครับ
แน่นอนครับพี่
ตอนนี้มีหลายคนครับ อยากจะโฆษณาออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดี ขอแนะนำ WoodyWorld ออนไลน์ครับ มีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณ โทรเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า เก้า สาม ครับ
คลิปรายการจบแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดคลิปเด็ด ๆ อัปเดตแบบ real time กดนี่เลยค่ะ subscribe รับรองไม่ผิดหวังค่ะ กดเลย